เห็นไหมนี่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะ
ขึ้นลงขึ้นลง
เสียงออสนะ ดังลั่นทุ่ง โอ้ย ดังลั่นโคกพี่น้อง
มาเลย ไอ้โจ้แห่งโปรดีเด้อ
นั่น เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ดูไปหาลี่อยู่หลังเฮือนนะพี่นาย ขึ้นลงขึ้นลง
นั่น นั่น
ดูนี่
ไปลี้ทำไมอยู่หลังบ้าน
จัก
นั่งรอช่างพง
เออ นั่งรอช่างพงเลยคือนะ
คือแท้ดอก เฮามาจอบเพิ่นอยู่หน้าต่างก่อนพี่น้อง หน้าต่างเฮาเปิดเป็นบ่ว่าเฮาเคยเปิดบ่
จัก
เปิดอยู่เป็นอยู่เฮ้ย หน้าต่างเฮาพัดบ่ได้แบบนี้ ปูนมันเปิด ตอนนี้นายโพธิก็วัดนะ วัดเหล็กได้แล้ว โอ้ย เคล็ดแข้วเด้เฮ้ย ตัดบัดที่นี่ จืดลบ แสงอุลตราไวโอเลต เค้กได้กี่ชั่วโมงแล้วเค้ก
มันล่าช้าไป 2 วัน
ตอนนี้
ตอนนี้มันได้ 3,900
โอ้ดื้อ
แต่ว่าถ้ามาดูที่หน้าแรกมันบอกว่าได้ 5,000 แล้ว
เร็วมากๆ เนาะเค้กเนาะ
หมดแล้ว
เฮาโหลดเคล็ดแข้วเด้
กินมะม่วงวะ
เอาพริกเราเด้อ มันจังหอม ดูนางใส่กางเกงพี่น้องเออ นางบอกว่านางหนาว วันนี้เซ็นไว้นะพี่น้องนะ ไม่อาบน้ำนะ
อะไรกางเกง 50 บาทเอง
วันนี้เซ็นไว้เพื่อที่จะใส่กางเกง 50 บาท วันนี้แม่เห็นอยู่ได้รถคันหนึ่งมันวิ่งผ่านไป
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ งบประมาณไม่มี ยังไม่ได้เงินเดือนกับผัว
เอาอีกแล้วนายเอ้ย
ไม่รู้จะจ่าย
จ่มทุกวันนะพี่น้องนะ จ่มว่าไม่ได้โบนัสนะ
อะไร
พอดีว่าพอมาต่อยไปยิงกระต่ายหันกล้องไปพอดี
ยิงไปอย่ายิงนะ
พอดี พอดีใช้ค้อน
ของยางอยู่ไหน
ค้อน
อันนี้ นี่ นี่นะ
พอดีบ่นั่นน่ะ
พอดีใช้ค้อน
โอ้ เค้กคือตีแฮงแท้เค้ก
ดึงแม่มันออกนั่นนะพี่โจ้ สายเนี่ยดึงออกเลยนะ
ดึงสายออกหน่อย
เสือกนะ เสือกนะ เค้กนะ เออ
โอ้ มันออกแล้ว มันขาดปูนแล้ว
เอาแข้ว เอาแข้ว
แข้วบ่
ขาสั้น
เอาแข้วครบเอา
มันเจ็บแห้ว
นั่นเด้
มันเด้งขึ้นบนเนาะ ปิดเกินไปเนี่ย
มันพิษโพด มันพิษโพด
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเน้นลงมา
แต่ในมันซอฟฟิต
มันจะเกินนะ
มันจะเกินนะ
มันจะเกินสุดเลือกได้นะ
เป็นน้ำกันเมดนั่นละบัดนี้
จะเกิดเนาะ
มันจะเกินไปแล้วนะสูเว้าคือกันนะ
จะเกิดนะ
จะเกินไปเลยเด้อ
เป็นไดไปไหน ผิดไปวะ
มันผิดเดี๋ยวมันจนโกง
ตรงนี้มันโก่งโอ้ได้แล้วได้แล้ว
เออให้มันโกงไปตีสิตีเข้าไปให้มันเสมอ
เวลาเรายิงมาเราค่อยดันลงมา
ใช่ครับผม เอาพี่โจ้ขอออกอีกหน่อย
นี่แหละพอดีแล้ว
ขอออกอีกหน่อยให้มันเสมอทั้งรอบ
ให้มันอยู่ริมเสา
ให้มันเสมอกับแผ่น
อย่าเคาะแห้งแล้วมันสวดออกมาได้
พอไหม พอ
ถ้ามันแนวไม่เห็นเลยมืดตื้อ
พอแล้ว ฝั่งโน้นเอาออกอีกนิดนึง เฮ้ยฝั่งนี้ทำไมมัน เอ็นลงมาแล้วระดับน้ำมาวัดดู
มันแอนแล้วมันพิษเนาะ
มันไม่เป็นไรเนาะตรงกลางนะ
เคาะลงเยอะเกินฝั่งเค้กนี่ รู้สึกว่าปูนฝั่งนี้มัน ไอ้นี่นะ งัดขึ้นมาใหม่ มันแอนเกิน
มันพิษมันพิษ
เอาระดับน้ำมาวัดดู
ว่าแต่นะ
เราเดี๋ยวเราค่อยจะฉาบอีกไง
เช็ค
เดี๋ยวเราค่อยเอาปูนโอบใส่ เอาที่ฉาบอยู่เลยมันบ่งามเลย
พอดีพอดี
ฮะ
พอดีพอดี
มันอันนี้เลยมันเอ็นเลย
เห็นจังไหนระดับน้ำพอดีแล้วไหม
ระดับน้ำเบิ้งแล้วบ่
เบิ้งแล้วพอดีหรอ
มันแม่นบ่
ไม่มันพอดี
บ่เอาพอดีพอดีนี่นะอยู่นี่นะอยู่มุมนี่ ได้บ่ มาดิ ได้บ่
ได้ครับได้
ได้
เอาได้ก็แจ้วซะนะ
นั่นน่ะเจ้าของอยู่ต่ำเนาะเขาอยู่สูงแหม
เอาวัดมาเดี๋ยวเอาเหล็กตัดใส่เลยยิงเลย
ใครนะใครนะ ใครนะ ใครนั่นนะ ใครนั่นนะ ใครนะ
ท้าได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอย
เฮ้ย
บักในเลย
ไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
อ๋อ
อุ้ย
โอ้ นี่แหละนี่แหละ
เออ
อันนี้เอาออกอีกหน่อยวะตีออกยังไง
โอ้เดี๋ยว ตาย
ตีบ่ เอาวัดมาเดี๋ยวค่อยสิตัดเล็กไอ้นี่
เอาก็ เขิงซ้ายจนได้หลายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เพราะนั่นได้สาบอยู่
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง สุดท้ายได้500
89ตัดเส้น
ถนอมพุ่นพุ่น
ฮะ
80.9
80.9 ตัดเส้น
จะไปเห็นพี่บ้าเจ้าร่อนทราย
81 บ่
80.9ตัดเส้น
เกือบถึง81ใช่ไหม
พี่บ้ามันย่างไปแล้ว
เสื้อแขนยาวสีเขียวหัวทรงก็เขียวเสื้อยาวก็เขียว
ผีบ้า
ต่อไฟมาโจ้
ผมยาว
ต่อมาแล้ว
ทำไมมันไม่เครื่องไม่เตือนอ่ะ
มันไม่เข้า ลุงหนอมก็ยังไม่หยุด
สู้นะเฮ็ดเวียกกับสู้แนมพี่บ้าพี่บอล
มันแนมกับข้าวออสอยู่เมื่อกี้นะอยู่กอง
บ่
ไม่ดังอ่ะ
อิฐนะ มันไม่ใช่กับข้าวมะม่วง ลุงหนอมก็ร่อนทรายไม่หยุดนะพี่น้องนะ
เอาต่อเอาดีบอสช่างพงอันต่อไป
ดี
นี่ เราต้องต่อบ้างนะเหล็กมันจะไอ้นี่นะ
อย่าเฮ็ดคือสร้างบ้านข่อยละเด้อ
นี่มันต่อได้อยู่นี่
แต่ช่างชุดหลังนี้ทำนี่อู้สุดยอด
เปลี่ยนไปเลยเลยนี่
มันเป็นพาเลอร์
เป็นเพลออยู่แจบ้านพี่น้อง
ตา เราจะไปเข้าห้องน้ำไปบิ้วต่อเลยแล้ว
เอาแล้ว คลี่แตกอีกแล้ว
นี่
บ้านหลังนี้นะคะ ยิ่งดูยิ่งสวยนะ ไม่คิดนะคะว่าสี่สหายสายลุยนะ จะทำบ้านได้สวยขนาดนี้
เอียงนะพี่ใด
เป็นบ้านหลังแรกนะคะ หลังแรกหลังเดียวนะในชีวิตนะ ที่สี่สหายนะออกมาท่องโลกกว้างนะ แล้วทำบ้าน น็อกดาวน์นี้ขึ้น ทำบ้านโมเดิร์นใช่เนาะไม่ใช่น็อกดาวน์เนาะ
เอาเล็กมานี่
สวยงามพระราม 8
เงาก็เล็กสั้นมากไปกี่ต่อ เอามาเบิ่งนั่นแหละ ที่ไหน
เหลืออีกด้านเดียวนะคะ ก็จะเสร็จแล้วสำหรับการขึ้นโครงเหล็ก ก็จะเหลือเฉพาะด้านทางด้านนี้นะคะ
ต่อแล้วมาวัด
ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ